สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับความน่ารักของน้องปิง ในงานฉลองเปิดตัว store แห่งใหม่ Safe p o t i c Bangkok Store ซึ่งน้องปิงมาในลุคคุณหนู สดใสน่ารักมากๆ และยังมีเหล่า area ไปคอยให้กำลังใจน้องอย่างมากมาย มารับชมโมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ
สุดยอด มาเลย มาเลย
ราชนิกูล
ทำไมอะ
ราชนิกูลมากเลยค่ะ
อุ้ยรอดูมิชิด
วันนี้ยกแขนใหญ่เลย ฮะ
ห่วงห่วง
เอา
อ๋อ มันเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ปิงไม่เอาปิงหยุดลูก
ใจคอพี่ดีเลยอ่ะ จะใส่บ่อยๆนะ
ปิงแม่หายใจไม่ออก
นี่เอวหรือกระดาษเอสี่
อ่า
บางมาก
คือดีมากอ่ะโอ้
น่ารักน้อยลงหน่อยได้ปะ
โอ้ยโอ้
เออ
สวยปะวันนี้สวยปะ
นี่สวยเหรอ
วันนี้เป็นใคร วันนี้เป็นใคร
คุณพระ
ผมเป็นใคร
ไม่อยาก
ไหมอะพี่แบกความหล่อมาขนาดเนี้ย โอ้ย
ไปแล้วเนี่ย
โอ้ยชอบอ่ะ
อ๋อ มันเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิม
ปิงไม่เอาปิงหยุดลูก
ใจคอพี่ดีเลยอ่ะ แต่ใส่บ่อยๆนะ
ปิงแม่หายใจไม่ออก
นี่เอวหรือกระดาษเอสี่
อ่า
เอวสวยมาก
คือดีมาก
ขอรูปคู่ได้ปะรูปคู่รูปคู่รูปคู่ วันนี้
วันนี้อะไรพี่กินหรือน้องปิง
น้อง
วันนี้พี่กินหรือน้องปิง
โอ้ย
ไหนดูหน่อย ใช่หรอ
จึ้งมากชุดวันเนี้ย เลิศดีเยี่ยม ยอดเยี่ยม อวยยศสิบสิบสิบ